รีวิวงบหุ้น SYNEX ไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บริษัท SYNEX หรือว่าบริษัท SYNEX ประเทศไทยจำกัดมหาชน ธุรกิจเขาเนี่ยก็ทำจัดจำหน่ายเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆรวมถึงซอฟต์แวร์ระบบสารสนเทศต่างๆ วัสดุสิ้นเปลืองคอมพิวเตอร์นั่นเองนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขายส่งนะครับ ก็จะตามขายให้เป็นร้านค้าปลีกทั่วๆไปนะครับ ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ รวมถึงห้างสรรพสินค้า ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่นะครับ อ่า โอเคเนาะ ก็พอได้ภาพแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูก่อนว่าแล้วกำไรของ SYNEX ที่ประกาศมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในไตรมาสสองนะครับ ที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ drop ลงมานิดนึงนะครับ ก็ประกาศที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านนะครับ ในขณะที่ไตรมาสสองปีที่แล้ว สองร้อยสิบเอ็ด ล้าน ก็ลดลงมา เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านเนี่ย ก็ลดลงมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ QoQ นะครับก็โดยภาพรวมของรายได้เนี่ย เดี๋ยวไปดูตัวคำอธิบายเขาดีกว่า เขาก็ให้มาที่ละเอียดพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ ก็รายได้จากการขายนะครับ ก็ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ นี่คือไตรมาสสองปีสองสองนะครับ แล้วก็อันนี้ไตรมาสสองปีสองหนึ่งนะครับ ก็ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ในขณะที่ปีที่แล้ว แปดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โตขึ้นมาร้อยละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าก็ยังเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่นะครับ กำไรขั้นต้นเนี่ยก็ถือว่าเรียกไงอ่ะ มันก็ไม่ได้ มันก็ drop ลงไปเนาะ หมายถึงว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จี พี เอ็ม ของกำไรขั้นต้นเนี่ย ไตรมาส ไตรมาสนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ก็ สี่จุดสองหก ในขณะที่ปีที่แล้ว สี่จุดแปด นะครับ เนื่องจากว่าสินค้าเขาเนี่ย margin ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ การที่ margin drop ลงไปนิดนึงเนี่ยมีผลต่อกำไรพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยว่ามันเริ่ม drop ตั้งแต่กำไรขั้นต้นแล้วนะครับ สาเหตุเนี่ยที่กำไร drop นะครับ ก็อาจจะเกิดจากด้วยของเขาต้องนำเข้านะครับ สินค้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องจ่ายเป็นค่าเงินดอลลาร์นั่นเอง ก็จะมีผลทำให้ค่าใช้จ่ายเขาสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะ เอ่อกำลังซื้อนะครับของผู้บริโภคนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ คราวนี้ก็มาดูกำไรนะ ก็จะ drop ลงไปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเนี่ยก็ถือว่ายังทรงๆเดิมนะครับ ก็ยังทรงๆเดิมก็ถือว่าพอโอเคนะครับ กำไรต่อหุ้นนะฮะ ก็ ศูนย์จุดสอง บาท ศูนย์จุดสองสอง นะ ก็ปีที่แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า คราวนี้มาดู เอ็น พี เอ็ม นะครับ ของปีนี้เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปีที่แล้วนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า เอ็น พี เอ็ม ก็ drop มา ก็จากตัวตั้งต้นของตัว Gross Profit Margin ที่ drop ลงมานั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูกราฟราคากันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมดูซิคำอธิบายมีอะไรเพิ่มเติมไหม เขาก็ให้ภาพรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็ลองสามารถอ่านดูได้ว่าเกิดจากอะไรบ้างนะครับ มีจ่ายปันผลระหว่างกาลด้วยนะครับ ที่ สิบแปด สตางค์เนาะนะฮะ โอเค คราวนี้มาดูกราฟราคาหุ้นนะฮะ กราฟราคาหุ้นก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในโซนล่างๆนิดนึงนะครับ อยู่ในโซนล่างๆนิดนึง คราวนี้ไปดู พี อี กันดีกว่าว่าหุ้นตัวนี้ พี อี ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะอยู่หน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็งบเขารวมเขายังไม่รวมไตรมาสสองเข้ามานะครับ พี อี ก็แถวประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า นะครับ ถ้ารวมแล้วก็ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ผมก็มองว่าก็ พี อี ตอนนี้ก็ตึงๆ เดี๋ยวคราวนี้เรามาคาดการณ์ก่อนว่ากำไร ไปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะกำไรก็ต้องขึ้นกับ คิว สาม แล้วก็ คิว สี่ ซึ่ง คิว สี่ ปีแล้วทำได้ค่อนข้างสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย พี อี ที่เขาจะมาคิดเนี่ยเขาก็จะรวมไตรมาสสี่ อันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไตรมาสสี่เนี่ยไม่สามารถทำได้ ดีกว่าเดิมนะครับ หรือเท่าเดิมก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ พี อี เขากระโดดไปแถวประมาณ ยี่สิบ หน่อยๆ ซึ่งผมก็มองว่าอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อจะลงจะทำการบ้านหุ้นตัวนี้ก็ต้องรอให้มี margin of safety เพิ่มนิดนึงนะครับ แต่เพื่อนบ้านนะครับในกลุ่มธุรกิจเขาเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งอย่าง เอส ไอ เอส นะครับที่กำไรเขาเนี่ยก็ถือว่าพอโอเคนะครับ แล้วก็ พี อี ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ลองลองเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้ดูแล้วกันนะครับ จะได้พอ หาหุ้นที่น่าสนใจได้นะครับ โอเคนะ ก็เรียบร้อยนะสำหรับเอ่อ SYNEX นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ชอบไม่ชอบประเด็นตรงไหนเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้รีวิวหุ้นตัวไหนนะ ก็เอ่อ request ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรีบๆทำมาให้นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคเนาะ แล้วเจอกันในตัวถัดๆไปนะครับ